บีม กวีทนไม่ไหวบอกเกรงใจกันด้วย งานนี้ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น ขึ้นแท่นฮอตสุดๆเลยก็ว่าได้ตอนนี้สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีม กวี และภรรยาคนสวยอย่างออย ที่มักจะมีโมเมนต์สุดอบอุ่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมและยิ่งปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นครอบครัว ที่มีเหล่าบรรดาพี่ป้าน้าอาชื่นชอบเป็นอย่างมาก หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องธีร์และก่อนหน้านี้ทางด้านของบีมและออย ประกาศข่าวดีท้องลูกแฝดคู่ที่2โดยเป็นแฝดหญิงทำเอาชาวเน็ตอดใจรอกันไม่ไหวเลยทีเดียว ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเมื่อทางด้านของบีม กวีทนไม่ไหว ออกมาโพสต์รูปภาพรถตู้ประจำทางคันหนึ่งที่ด้านหลังของรถมีรูปภาพครอบครัวพ่อบีม แม่ออย น้องธีร์ น้องพีร์แต่รถตู้คันดังกล่าวเลือกแปะป้ายเดอะมอลล์ปากเกร็ดไว้ที่หน้าของบีม กวีแบบพอดิบพอดีทำเอาเจ้าตัวถึงกับตัดพ้อบอกว่าจะแปะอะไรก็เกรงใจฉายาบอยแบนด์ในตำนานบ้างแฮชแท็กใต้ป้ายเดอะมอลล์ปากเกร็ดมีน้ำตาซ่อนอยู่ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ออกไปเพียงแค่ไม่นาน ก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์คอมเมนต์แชร์กันสนั่นโลกโซเชียลเลยทีเดียว เรียกได้ว่าน่าเอ็นดูคุณพ่อสุดๆเลยงานนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ